ตอนนี้สาวโสดเจ็ดคน
เหลืออีกหนึ่งข้อ
กับเรื่องราวของผู้ชายคนนี้ที่เราต้องศึกษาเขาอีกสักนิดหนึ่ง
ครับ
และอย่าเพิ่งดับไฟจนกว่าผมจะให้สัญญาณ
ชมเลยค่ะ
และมีอีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากจะฝากถึงสาวๆนะครับผมเป็นคนชอบผู้หญิงที่รักสะอาดมีมารยาทในการอยู่ในสังคมกับคนหมู่มากก็จะมีมารยาทบนโต๊ะอาหารเราแอนตี้กับการมีอาหารอยู่ในปากแต่ยังคุยนะฮะแล้วเราเคยเจอแบบว่าอาหารจากเขาอะข้ามมาหาเราอะไรเงี้ยเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราไม่ชอบแบบนั้นอะไรเงี้ยเรื่องช้อนกลางผมว่าจริงๆแล้วมันมันควรที่จะต้องใช้อยู่แล้วนะฮะแต่ที่เราเคยเจออย่างที่ผมบอกว่าผมไปเจอมาคือเราไปทานข้าวกับเพื่อนๆหรือคนรู้จักพอเขาไม่ใช้ช้อนกลางเนี่ยเรารู้สึกว่าอืมมันมันก็ไม่อุ่นใจในการที่จะทานด้วยกัน
นิสัยเรื่องความสะอาดเนี่ยค่ะเป็นมาตั้งแต่ตอนไหนอะคะ
โอ้เป็นสิบปีแล้วครับคือเรามีความรู้สึกว่าที่นอนมันเป็นที่ที่ที่ต้องที่ต้องนอนแล้วแล้วสะอาดกลับมาจากข้างนอกแล้วเรามานอนเลยเนี่ยบางทีกางเกงยีนเรามีฝุ่นมีอะไรเงี้ยเราเรากลัวว่ามันจะเป็นปัญหาตามมาและอีกอย่างหนึ่งที่สาวๆควรรู้ก็คือผมมีลูกสาวแล้วหนึ่งคนอายุสิบสามปีสมัยก่อนไม่โอเคเนื่องจากว่าเขาเด็กนะฮะเขามีความรู้สึกว่าเขากลัวถูกแย่งความรักแต่ณตอนนี้เขาโตแล้วเริ่มเอ่อเราเริ่มพูดคุยกับเขาว่าทำไมเราจึงจะเป็นจำเป็นจะต้องมีแฟนเราให้แฟนเราดูแลในส่วนที่ลูกสาวเราดูแลไม่ได้ฝากถึงสาวๆที่ยังเปิดไฟนะครับถึงผมจะเป็นคนรักความสะอาดแต่ยังขาดคนรู้ใจยังไงอย่าเพิ่งปิดไฟผมนะครับ
อ่า
และทุกวันนี้คุณเป็นฝ่ายดูแลลูก
ใช่ครับ
อ๋อ ก็อยู่ด้วยกัน
อ๋อ
ใช่อยู่กับลูกสาวครับ
แสดงว่าใครที่จะมาเป็นความรักข้างใหม่ของคุณเนี่ย
ค่ะ
ลูกสาวเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาแน่นอนเขาเข้าใจ
ไม่เป็นปัญหาครับใช่ครับ
เอาละตอนนี้นะฮะ ช่วงเวลาสำคัญก่อนที่สาวๆจะตัดสินใจนะฮะ คุณเลิฟกูรูต้องมาฟาดท้ายงาน
ค่ะ
ก่อนที่ผมจะให้สัญญาณฟาดงวงฟาดงา
ฟาดงวงได้ไหมอืม ค่ะ
สามคำถามเช่นเคยครับจากเลิฟกูรูเพื่อให้เราได้เห็นภาพรวมชัดเจนขึ้น พี่เลิฟกูรูครับคำถามข้อที่หนึ่ง
อยากถามน้องอุ๋ยว่าอะไรในช่วงช่วงช่วงชีวิตของเราเนี่ย ช่วงไหนเป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่ายากลำบากที่สุด
อืม
ของเรา
นี่คือข้อหนึ่งครับ
เออ
อืมน่าจะตอนที่ลูกเขาเริ่มรู้จักคำว่าแม่แล้วอะครับเขาก็ถามหาแม่เขาอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ แสดงว่าคุณเลี้ยงเขาตั้งแต่เด็กๆเลยเหรอ
เลี้ยงเลี้ยงตอนอยู่อยู่กับผมเนี่ยตอนอยู่ปหนึ่งละขึ้นปหนึ่งก็อยู่กับผมสองคนมาตลอด
อ่าอ่า ค่ะค่ะ
ก็ไปรับไปส่งกันที่โรงเรียนตลอด
ค่ะ
เอ่อพอพอเขามีความรู้สึกว่าเขามีความจำเป็นที่จะต้องเจอแม่เขานะอะไรเงี้ยครับ
มีแม่นะเออ
เราก็เราก็เริ่มแบบ สิ่งที่เราเลือกให้เขาอ่ะมันมันเป็นมันเป็นความผิดพลาดของเราที่เราเลือก
เออ
ทำให้เขาเสียใจอะไรเงี้ยแต่เราก็ชดเชยในส่วนที่มันขาดหายให้เขาครับผม
อืม อืมอืม
ครับ
อืม
อ่า
อืม
ก็คือการดูแล
นั้น ครับผม
เราดูแลของเราคนเดียวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่ก็มีพี่สาวผมช่วยพี่สาวช่วย
อ่าอ่า
แล้วเวลาเราเจอคำถามว่าเวลาถามถึงคุณแม่คุณอุ๋ยเลือกที่จะตอบลูกยังไงคะ
ครับ
ก็เดี๋ยวโตถึงช่วงเวลาหนึ่งก็ต้องได้เจอกันได้ได้อยู่ด้วยกันแน่นอนอะไรเงี้ยครับ
อ่
อืม
ครับเพราะเขาเป็นผู้หญิงเราเข้าใจว่าบางเรื่องราวเขาก็ไม่สามารถที่จะถ่ายทอดเราหรือพูดคุยกับเราได้นะฮะ
า อ่า
ครับ
ค่ะ
เราอันนี้เราทำความเข้าใจได้แต่ณช่วงเวลาหนึ่งเรามีความรู้สึกว่าเราเราเลือกให้เขาเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลให้ดีที่สุดแค่นั้นเองครับ
อืม
ครับ
อืม
อืมอืม
อ่าข้อต่อไปครับพี่เลิฟกูรูครับ
คุณอุ๋ยกลัวไหมคะว่าสมมติว่าถ้าวันหนึ่งเรามีเรามีคนรักใหม่ คนรักใหม่จะเป็นปัญหากับลูกเราไหมคุณอุ๋ยคิดว่ามันจะมีปัญหาไหม
ใช่อย่างเช่นสมมติว่า คุณไปเดทกับบีบีอ่ะบีบีอาจจะหยิกลูกคุณอะไรเงี้ย
เออ
อ้าวอ้าว
ฮะ อาจจะตบตีลูกคุณอะไรเงี้ยฮะ
ใส่ร้าย
เราคิดว่ามันจะเป็นไปได้ไหมที่มันจะมีปัญหาแล้วถ้ามันเป็นมาแล้วเนี่ยคุณอุ๋ยจะจัดการยังไง
อืม
ส่วนตัวคิดว่าไม่น่ามีประเด็นแล้วนะครับเพราะว่าลูกสาวผมโตแล้ว
อืม
อืม
โตแล้วก็เหมือนกับว่าเราเราสร้างภูมิคุ้มกันให้เขาในระดับหนึ่งแล้ว
อือหือ
เพราะว่าอายุสิบสามแล้วแล้วก็เรียนรู้ถ่ายทอดจนเขาเราเราเริ่มเห็นพัฒนาการของเขานะฮะ
อืมอืม
แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกว่า ถ้าเป็นแฟนกับผมนะฮะ จะต้องไม่มีข้อแม้ให้เลือก
อืม
หมายความว่าจะเลือก
อ๋อ
ลูกหรือเลือกเขาอะไรเงี้ยอย่าถาม
อ๋ออย่าถามอย่างนี้
ถามอย่างนี้เพราะก็เป็น
อย่างนี้อะไรเงี้ย
เออ
คือถามต้องต้องเรียนว่าผมผมเคยเจอแบบนี้มาเหมือน
ดวงใจ
อ๋อเหรอ
กันผมก็เลยไม่อยากให้ เป็นคำถามที่เราจะต้องตัดสินใจระหว่างลูกกับแฟนอย่างนี้ใช่
เออ
อืม
ไหมครับผมว่ามันมันเป็นสิ่งที่เราเลี่ยงได้อะไรเงี้ยครับ
เออมันไม่ได้เนาะ เออ
อืม
อ๋
เออ
ครับ
อฟังไว้ในยาหล่อนอ่ะฟังเอาไว้ถ้าหล่อนที่จะร้ายกับลูกเขาแล้วก็ลูกเขาจะสามารถตบสวนแกนาง
จริง
แอบหยิกไม่ได้
บีบี ฮะ
แอบหยิกไม่ได้
ไม่ได้แอบหยิกไม่ได้ข้อสุดท้ายครับ
ค่ะ ทีนี้เราจะแน่ใจได้ยังไงว่าสมมติว่าสาวๆที่เขามาในวันนี้ที่เขาเขาเลือกคุณอยู่เนี่ย เขาจะแน่ใจได้ยังไงว่าความผิดพลาดในความรักของคุณอุ๋ยที่ผ่านมาในแต่ละครั้งจนที่ทำให้มีปัญหาจนถึงทุกวันนี้
อืม
เมื่อมาถึงพวกเขาเนี่ยที่เขาเลือกแล้วอ่ะเขาจะเป็นคนสุดท้ายไหมเขาจะมั่นใจได้ไหม
โอ้โหคำถามโคตรดีนี่คำถามนี่ดีมากนี่ดีมาก
เออ เออ
นี่ดีมาก
อ่ะ สำหรับคุณ
ส่วนตัวผมว่าไม่ว่าไม่ว่าสาวๆหรือผมนะฮะสิ่งที่เจอที่เลวร้ายที่สุดเราก็คาดหวังว่าจะไม่เจออีกนะฮะแล้วผมก็เชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่า
อืม
ผม อาจจะไม่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะแต่ผมจะเอาส่วนที่มีดีอยู่บ้างเนี่ยชดเชยในส่วนที่คุณขาดหายได้นะครับ
อืม อืม
ไม่มากก็น้อยครับ
ค่ะ
โอเคคำถามดีและได้คำตอบที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน
อืม
ค่ะ
ฮะขอบคุณพี่เลิฟคุณหลูครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เอาละ
อ่าสามข้อครบ
สาวโสดเจ็ดคนโอกาสสุดท้ายของคุณแล้วนะฮะที่คุณจะตัดสินใจว่าถ้าชอบผู้ชายคนนี้ก็เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ อะไรจ๊ะ
อ้า
อ้าว
ว
ดับไปยี่สิบห้า
รอด
คนเหลือ ห้า คนสุดท้าย
รอดรอด รอด
โอเค
โอ้ยลุ้นน่ะ
ตัวเลขสวยมาก สุดท้ายในสุดจะต้องดับไฟสี่คน แล้วเลือกคู่เดทหนึ่งคน คำถามคือทำไมเขาไม่ควรดับไฟคุณ เขาจะเสียอะไรไปยามี่
หนูกับเขามีอะไรที่เหมือนกันค่ะ
เขาจะเสียคนที่เหมือนมีอะไรเหมือนเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เพราะว่าหนูเป็นแม่ม่าย ใช่หนูมีลูกแล้วหนึ่งคน
อ๋อ
หนูก็ดูแลลูกตัวเอง
โอ้โหเหมือนจริงอันนั้นคุณเป็น single mom ด้วย
ได้ ใช่ค่ะ หนูก็ทำงานและดูแลลูกได้ แล้วก็ถ้ามีถ้ามีแฟนหนูก็มีเวลาให้แฟนได้ค่ะ
ลูกคุณประทานโทษอายุเท่าไหร่ครับ
อายุแปดขวบค่ะปสองค่ะตอนนี้ผู้ชายค่ะ
ผู้ชายผู้หญิงครับ เอาล่ะ คุณจะได้มีน้องชาย
ใช่ค่ะ
ลูกคุณจะได้มีน้องชายนะ
และหนูก็เข้าใจเขาเพราะว่าหนูอะเลี้ยงลูกเองตั้งแต่แรกเกิดเลยค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ หนูก็จะเข้าใจเขามากเลยเลยค่ะ
โอ้โห นี่จะได้คนที่เขาอกเข้าใจกัน
ครับขอบคุณครับ
นะคะ
จริงๆจริงๆ
ค่ะ
กล้วยแล้วฮะ ถ้าเขาดับไฟคุณ เขาจะเสียอะไรไปล่ะครับ กล้วย
พี่จะเสียผู้หญิงที่แบบเพียบพร้อมแล้วก็เข้าใจพี่ไป เพราะว่าหนูอะเคยมีแฟนเก่า ซึ่งเขาอะมีลูกติดสามคน
อ่า
แต่หนูอะเป็นคนที่เลี้ยงลูกเขาเองแล้วลูกเขาไม่เอาพ่อเลย เวลาที่หนูไปบ้านเขาอะลูกก็จะเรียกหาว่าพี่สาวพี่สาวมาอาบน้ำกับผมนะ มานอนกับผมนะ คืนนี้ผมจะอยู่กับพี่สาว หนูเชื่อว่า
ลูกอายุเท่าไหร่ครับ
อ่า อายุอนุบาลค่ะ
อ๋อตกใจนึกว่า
อนุบาล
เรียกมาอาบ
ลูกก็
ไม่แต่
น้ำ
ลูกก็สิบแปดสิบเก้า
หนูอะ ไม่ใช่แต่หนูอะสอนเขาให้เรียกว่าพี่สาว ไม่ให้เรียกหนูว่าแม่
อ๋อ
เออเพราะว่าหนูยังไม่แก่ตอนนั้นยังอายุแบบสิบเก้าเองแต่แต่เป็นแบบคนเลี้ยงที่ดีได้อะอาจจะเป็นแม่ที่ดีในอนาคตได้นะคะ
อ่ะ ครับ
ก็หนูเชื่อว่าหนูแบบสามารถเข้าใจพี่ได้ แล้วก็ ดูแลลูกพี่ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าลูกติดของแฟนนี่เรียกหาพี่สาวตลอดเลย
เออ ใช่
แม่เด็กนี่มันก็ช่างเออ
รู้นะ รู้งาน
พี่สาวครับผมอยาก กินนมมา พี่สาวหยิบนมให้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กเปรตเนี่ย
ไม่เอานมจากที่ตู้เย็นนะฮะเอาเอานมพี่สาวฮะ
มันบูดแล้ว
มามากินนมช็อกโกแลตนี่มา ร้องมากก็แค่เราอ่ะ
ให้กินจริงเปล่า ก็ได้นะฮะ ซีตรองถ้าเขาดับไฟคุณเขาจะเสียอะไรไป
ค่ะ จะเสียคนที่ สามารถดูแลผู้ชายคนคนหนึ่งได้ค่ะ
ครับผม
อืมที่บอกว่ารักความสะอาดหรืออะไรอย่างเงี้ยเราพร้อมที่จะปรับตัวถึงแม้ว่าหนูจะไม่ชอบอาบน้ำตอนเย็นก็ตาม
เฮ้ย มีการยอมรับ
อุ้ยลืมตัว
หมูหวาน
ค่ะ
เขาจะเสียอะไรไปถ้าเขาปิดไฟคุณ
เสียแม่บ้านที่ดีในอนาคตไปอะค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าหนูก็ ชอบทำกับข้าว รักเด็กนะคะ ก็ทำได้ทุกอย่าง สามารถทำแทนพ่อเขาได้ทุกเมื่อถ้าเพื่อพ่อเขาไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
ใช่
หล่อน เพราะว่าเหตุผลของสี่คนนี้เขาก็เลิศเลอทุกคนหล่อนถ้าเขาดับไฟหล่อนเขาจะเสียอะไร
ก็อยากจะบอกพี่ว่าถ้าพี่ดับไฟหนูนะคะ พี่จะเสียภรรยาที่ดี แล้วก็แม่ของลูกที่ดีของพี่ไปนะคะ ก็คือหนูหนูหนูเข้าใจเขานะคะว่าเขามีลูกลูกติดใช่ไหมคะหนูเองก็มีลูกชายติดเหมือนกันค่ะอายุเจ็ดขวบ
อ๋อ โอเค
เข้าใจเข้าใจตรงที่ว่า เรารักกันแล้วห้ามให้เลือกเข้าใจจุดนี้อะค่ะ
อ๋อเอาละตอนนี้นะฮะ
เออ
เรามี single mom ก็คือแยมมี่กับบีบีโอเคที่อยู่ใน
อ่า เออเข้าใจเข้าใจ
สถานะเดียวกับคุณเลย
เอาสิเอา
แล้วเราก็มีพี่สาวที่ผ่านการมีแฟนที่มีลูกติดนะฮะ
อ่ะ
เราก็มีอีกสองสาวนะฮะ
ที่พร้อมจะเป็นแม่บ้านแม่เรือน
แม่บ้าน
แม่บ้านแม่เรือนหนุ่มโสดคุณต้องตัดสินใจครับดับไฟสามคนเหลืออีกสองคนแล้วค่อยมาเคลียร์กันเชิญครับ
เชิญค่ะ